เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
ท่านวิโรจน์พรรคส้มเปรี้ยวลงเลือกตั้งผู้ว่ากทม เอกภพเพียรวิเศษหมดความรักหมอเชียงรายหักหลังพรรคสัมพันธ์สิ้นชาวเชียงรายจำหน้าไว้เหยียบลงดินรักไอ้หนูอนุตีนสุดชีวาโหวตในเดือนกุมภาพันธ์ก็ให้ผ่านอนุตีนก็หน้าบานสุขหรรษาโหวตอีกครั้งหักหลังอีกเดือนกันยาท่านหัวหน้าทิมพิธาแสนปวดใจ วันที่ห้าเดือนกันยาเป็นวันเกิดทิมพิธาไม่ตะเพิดไล่ไปไหน จะไม่ยอมเซ็นใบลาหรือไล่ไป เพราะจะขังงูเห่าไว้ในโหลดองเหตุรู้เช่นเห็นชาติสิ้นกินในบ้านแต่ขี้รถผ่านเพดานแสนจองหอง หลังคาบ้านฝนสาดซัดขี้ไหลกองคราบงูเห่าลอยละล่องเนรคุณชาวเชียงรายประชานุเคราะห์ว่าไงจ๊ะสมัยหน้าจะลดละหรืออุดหนุนเอกภพเป็นลูกชุบหยุดเกื้อกูลเอกภพใกล้สิ้นบุญณเชียงรายจากนี้ไปเอกภพเพียรวิเศษนามสกุลยกให้เปรตเอาไปใช้ ส่วนแซ่ใหม่กูเขียนบอกเล่าบรรยายบทที่ห้าวรรคสุดท้ายมึงอ่านเองส่วนจรัสคุ้มไข่น้ำอย่าตามด่าติดโควิดร่างกายเล้าอย่าข่มเหง อยากลงเสียงสุดชีวิตไม่กลัวเกรงแต่ไม่ไหวใช่อวดเก่งแต่ป่วยจริงคำสมุดพีระเดชก็อีกหน่อกลอนตอนหน้ากูด่าต่อไอ้ผีสิงผีสลิ่มเข้ากระบาลกลายเป็นลิงยกให้พรรครัฐปลิงทิงนองนอย ท่านวิโรจน์โพสต์ทวิตสิทธิ์คิดล้างมาหักครูอย่าเอาอย่างเสือกรักหอย แปรพักเลยทิ้งก้าวไกลร้าวรานรอยใบลาออกจะให้ห้อยที่ไหนดีมารับเองไปรษณีย์ก็มีส่งไอ้หมอเอกอย่าเพิ่งงงไอ้หมอผี งูเห่าเหนือกัดชาวนาผู้ปราณีเลี้ยงดูแม่งแต่งูนี้ปังเขี้ยวคมเผลอเผลอแม่งมาเป็นสายคาบความลับเผยข้อมูลเปิดห้องหับเอาดินถมต่อหน้ารักลับหลังด่าศาสตร์อาจมอนุตีนก็ชื่นชมอมกล้วยไป เอกภพใกล้สิ้นบุญณเชียงรายได้อมกล้วยก็สบายหน้าสดใส ลงมติแบบเบิร์ดเบิร์ดไว้วางใจ ชาวเชียงรายก็ตกใจใหญ่คืนคำ สมัยหน้าโน่นเลยจะย้ายพรรคแน่ ธรรมนัสทำแป้งแช่แบบขำๆ มาลงแป้งตรางูเห่ามาร้องรำ เย็นทั่วร่างแป้งนายห้างเห่าตรางู บักหมอเอกก็จะกลายเป็นหมอแป้ง สมัยหน้าจะมาแรงนะพวกสู ตายยากแท้แต่เอ๊ะเอ๊ะมาคิดดู ทิมพิธาก็คงรู้เลยจับดอง แสนสงสารแม่ปลาบู่เอกภพ ยามจะตายไม่สงบตายสยอง โดนยัดขวดแช่น้ำยาโดนจับดอง หัวสมองก็ลอยฟ้องอาบน้ำยา เร่เข้ามาพิพิธภัณฑ์ห้องงูเห่า พรรคก้าวหน้าอยากจะเล่าชวนศึกษา มีงูเห่าสี่ห้าตัวจอมมารยา หนึ่งเป็นหมอแล้วก็มาสภาไทย อยู่อยู่ไปหมอกลายร่างกลายเป็นหมา แต่เด็ดกว่าหมาเป็นงูมีที่ไหน สปีชีส์ ดี เอ็น เอ แม่งเปลี่ยนไว หลังขออมกล้วยของไพร่อนุตีน เกิดตำนานงูอมกล้วยงูแช่แป้ง ธรรมนัสจับทำแกงใส่กระถิน ใส่ชะอมใส่สตอใครได้กิน กดออกมาสุดยอดกลิ่นอาจดิ้นตาย ชื่อเสียงมึงดังไกลแน่ยันชาติหน้า เกิดยุคเข็นเหล่าประชาเขาสงสัย วัคซีนดีเอกภพประกาศไป ประทับใจคุณหมอหนูอนุตีน กูให้เกียรติแต่งกลอนไว้ประดับฟ้า ดาวสภามาแจ้งเกิดเพราะผิดศีล ผิดสัญญาประชาคมให้ข้าวกิน เอกภพมาจบสิ้นกล้วยทิ่มคอ กลอนตอนนี้แต่งระลึกถึงงูเห่า เป็นกลอนที่เก่าแสนเก่าย้อนพศ ปีหกสี่ยุคโควิดยุคโควอ ไม่ใช่ยุคคอวยนะทุกคน มาปีนี้ปีหกห้าเก้าหน้าแล้ว ท่านวิโรจน์เดินเข้าแถวลงถนน ลงสมัครเป็นผู้ว่าไม่ขอทน อัศวินก็คิ้วหล่นตกกระจาย เพราะลีลาของวิโรจน์แจ้งประจักษ์ ไม่มีงอหักเป็นหักรู้ใช่ไหม คลิปล่าสุดพี่อันอ๋องคุยกับใคร เรื่องหมูแพงวิโรจน์ไงไขคดี ภูวนาถสกาวใจให้แง่คิด คุยการเมืองเศรษฐกิจเรื่องภาษี ส่วนวิโรจน์พรรคก้าวไกลเอ่ยวจี สามสหายพากันชี้จี้จุดตาย ส้มกระจายแถวหลักสี่มีพี่เพชร ส่วนวิโรจน์โชว์ทีเด็ดสองสหาย คนกรุงเทพรักแมงสาบว่ายังไง จะเลือกส้มมาดื่มไหมส้มเปรี้ยวดี ส่วนโกกูอยากจะย้ายทะเบียนบ้าน ไปกรุงเทพไปหางานนะสมศรี สมศรีงงแต่งกลอนกากเรียกหลายที ใครสมศรีโปรดช่วยชี้อธิบาย อ้าวอีดอกกลอนแม่งไหลไปเรื่อยๆ สระอีกูก็เหนื่อยคิดไม่ไหว สัมผัสคำสระอีคิดอย่างไว อีสมศรีก็มึงไงใส่บทกลอน หากสมชายก็ไม่ได้ลงจังหวะ อีสมศรีอย่าเอะอะอย่ามาหอน ฟังก็ฟรีอีดอกเห็ดตัวละคร ยังเสือกถามมายอกย้อนมาสอนกู มึงแต่งเองเปิดช่องเองสิอีฮวก อีแมงมอดอีมดปลวกอีไส้หมู เสียเวลากูฉิบหายอีปลาทู อีหำงูย่าพันงูอีตู่ควาย จบจบจบกลอนเล่าเรื่องของงูเห่า พอกูเมาก็เลื้อยลงหัวถลาย มาแอบเชียร์ท่านวิโรจน์ในดวงใจ กทมว่ายังไงให้รอชม จบตอน ท่านวิโรจน์ท้าชิงผู้ว่ากทมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี